บ่ได้อยู่เหนือเมินอยู่เหนือเมินขนาด อู้กับเมินบอกเขาได้แต่ใด อู้ได้น้อยเดียวบ่ได้บอกเขาได้ร่ำอู้แต่ใดเพราะฉะนั้น ฟังรู้เรื่องแต่คุยตอบไม่ค่อยได้เลย เพราะฉะนั้นภาษาเหนือวันละคำ วันนี้ มีคำว่าอะไร ลุกอะไรนะ ลุก ลุกเมินละกะอะไรเงี้ยก็คือ มาเชียงใหม่นานแล้วใช่ไหมอะไรอะไรใช่หรือเปล่าวะ ลุกแปลว่าตื่นไหมหรือว่ามาวะ ลุกตั้งแต่เมื่อแรงเมื่อแรงแปลว่าตอนเย็นโอ้โหปวดปวดหัวตัวนี้ ปวดขมับเลย ยังอย่างตะบาบมาทำอะไรเมื่อวานไม่เห็นมา เป็นไงฮะ อะไรนะ ภาษาเหนือ เออซาวบาท ซาวบาทรู้จักไหม ยี่สิบอ่ะ ซาวบาท อย่างอย่างมาสวกแปลว่า สวกแปลว่าแบบ ดุอะไรเงี้ยโอ้โหตอนนี้หัวมึนหมดแล้วเนี่ย ต้องทบทวนหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ไปซื้อน้ำเต้าหู้มา คุยไม่รู้เรื่อง นะครับเอ่อ ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปเฮาขาดการนี่ภาษาอะไรเนี่ย โอ้โหตัวเองยังพูดไม่ค่อยแข็งแรงเลยจะไปจะมาสอนคนอื่นซะละ ตอนปฏิบัตินะที่กรุงเทพอะแล้วก็บอกพี่เขาว่า เดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วครับเดี๋ยวจะปิกบ้านแล้ว อยู่เป็นคนเชียงใหม่เขาบอกเฮ้ยพี่พี่มาจากลำพูนพี่มาอยู่กรุงเทพยี่สิบปี อู้เมืองใส่ เยอะมากแหลวแรกเลยเขาคิดว่าเราพูดเหนือได้เว้ย เราก็อือหือมึนตึ๊บเลยเขาเขาเขาเห็นเพื่อนแบบว่า เห็นเพื่อนข้างๆเป็นคนบ้านเดียวกันอะ ละปูนละปูนเนี่ย โอ้โหตายเลยฟังไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็แบบพูดเร็วมากเราก็แบบ พูดกลางได้ไหมครับพูดกลางแล้วผมแข็งแรงมาก นะครับอู้เมืองแบบก็ได้อู้กลางแหละ แหลวแรกอู้กลางอ่ะ นะครับตอนอยู่โรงเรียนไม่ค่อยมีใครพูดพูดเมืองกันไง อยู่โรงเรียนยุพราชแล้วก็เพื่อนๆไม่ค่อยคุยกันอ่ะ มีแต่พูดกลางพูดกลางแล้วก็มีแม่เนี่ยแหละแม่ผมที่ชอบคุยกับผมบ้างตอนไปซื้อของอ่ะ เพราะว่าเวลาไปซื้อของถ้าเราถามว่าเท่าไหร่ มันจะแพงอ่ะแต่ถ้าถามว่าอันนี้ตะไดครับอันนี้ตะไดลดได้ก่ออันนี้จะถูกเลยอ่ะ ราคามันจะต่างกันอ่ะห้าบาทสิบบาทประมาณเนี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยต้องอู้เมืองได้น้อยเดียว ต้องฝึกต้องฝึกพูดหน่อย นะครับ เคยกินขนมนี้ไหม มันก็ไม่ค่อยอร่อยขนาดนั้นนะแต่ผมชอบอ่ะ แค่ผมกินคนเดียวเนี่ยผมซื้อมา ตั้งหนึ่งอ่ะตั้งใหญ่อ่ะ ยี่สิบห้าบาทถ้ากรุงเทพนะมันจะประมาณหนึ่งส่วนสองส่วนสามอ่ะห้าสิบบาท ไม่ค่อยมีด้วยต้องเป็นร้านแบบอยู่อยู่ตรงข้างๆอ่ะอยู่ตรงท็อปอะไรเงี้ย อืม อยู่เชียงใหม่กินอะไรดี มีใครแนะนำไหม มีร้านแนะนำไหมเชียงใหม่ คนเชียงใหม่ไม่รู้เลยครับ จากคนทำงานทั้งวัน ทำงานแบบแทบจะไม่มีเวลากินข้าวอะ บางวันนะที่สอนเยอะๆก็คือเราต้องกินตั้งแต่เที่ยงแล้วเราก็สอนจนถึงสองทุ่มอะไรเงี้ย แล้วก็ไปตีแบดสามทุ่มถึงห้าทุ่มต่อเลย มันก็ไม่ได้หนักนะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ฮอตเหมือนเมื่อก่อน ตอนนี้กลายมาเป็นคนว่างงาน ไม่มีงานทำ ใครอยากรู้ว่าว่างงานเป็นยังไงดูผมเป็นตัวอย่าง ว่างว่าง ขับรถรอบเมืองก็ไม่รู้จะทำอะไร หาอะไรกินก็แล้ว นวดก็แล้ว วิ่งก็ขาระบมแล้ว ทำอะไรเดี๋ยว เพราะฉะนั้นชีวิตที่มันว่างงานเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยดีนะ มันควรจะมีอะไรทำ มันจึงจะมีคุณค่า เพราะฉะนั้นว่างเกินไปก็ไม่ดี ทำงานเยอะเกินไปก็ไม่ดี มันต้องอยู่ตรงกลางพอดี ถึงจะสนุกผมว่า มีใครชอบเดินขึ้นเขาบ้างเชียงใหม่ ไปเดินด้วยกันไหม พ่อแม่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ อายุมากแล้วเวลาลงเขาอะดาวฮิวเขาเขาไม่ค่อยชอบ แต่ผมมาได้หมด จะวิ่งก็ได้จะเดินก็ได้ ผมขอกลางๆดีกว่า วิ่งวิ่งเยอะมันเหนื่อย เพราะฉะนั้นใครอยากเดินขึ้นเขาไม่มีเพื่อนเรียกได้นะ เรียกโคได้ คอมเมนต์หน่อย ไปไหนเดียห้วยตึงเท่าเนี่ยมันมีเขาใช่ไหม มันไปยังไงอ่ะ ไม่เคยไปเลยแต่ไม่มีทางน้ำตกใช่ไหม เห็นเขาเขาไปกันต้องไปกี่โมงอ่ะ ตอนนี้พวกสวนวิ่งเนี่ยไปหมดแล้ว พวกสวนวิ่งอะไรเงี้ย แต่พวกทางเทรลไม่เคยไปเลย เพราะว่าคนรอบตัวไม่ค่อยมีอ่ะ มีแก๊งพี่โจ้แต่พี่หมอ แต่ว่าเคยไปครั้งหนึ่งอ่ะ ระบมไปสามวันอ่ะ เขาลงเร็วมากเลยอ่ะ ไม่กล้าไปเลยอ่ะ รู้สึกว่าเราเราอ่อนที่สุดอ่ะ ลงประมาณเพจห้าครึ่งอ่ะ ไหลเป็นน้ำตกเลยอ่ะ ปกติเราวิ่งกับปกติเราก็วิ่งโอ้โหเจ็ดแปดเจ็ดแปดวิ่งอย่างกระเต่า โอ้โหวิ่งเร็วเราก็ไม่ค่อยถนัดเนี่ย เพราะฉะนั้นไปเดินเขาเดินที่ไหนดีอ่ะ ที่เชียงใหม่เนี่ยเขาไปดูซากุระที่ไหน อืม อ่างขางเหรอ หรือว่าอะไรดอยอิน ช่วงนี้ดอยอินทนนท์เป็นยังไงบ้าง กิ่วแม่ปานนี้สวยไหมยังยังยังสวยอยู่ไหม ประมาณสามสี่โลไหมไปดูพระอาทิตย์ขึ้นหน่อย ทำอะไรดีอ่ะ คนมันว่างงานอ่ะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ ทุกคน รอพ่อแม่กลับมา พ่อแม่ไปขายของ เพราะฉะนั้นผมก็ว่างงานเหลือนักเรียนหนึ่งคนอ่ะ จากคนทำงานวุ่นวายตอนนี้กลายเป็นคนแบบ ตอนย้อน ตะตอนย้อน ตะตอนย้อน ตอนย้อน ตอนย้อน กลับมาบ้านได้ประมาณวันที่ห้ามั้ง อืม ห้าหรือเพราะว่าเรามาสามสิบเอ็ดมั้ย ตอนนี้เงินใช้เงินไปสองหมื่นแล้ว เป็นไงฮะ
Wow.
รายรับไม่มี รายจ่ายเยอะมากเลยค่ะ